สวัสดีครับ วันนี้พร้อมส่งงานนะครับคันนี้ไฮลักซ์แชมป์ สีเทาดำพี่เขามาจากสกลนครนะครับพี่เขาเป็น จะมาทำร้านตัดผมรถเคลื่อนที่นะครับคันนี้บานนี้เราจะเป็นทำเปิดบานเดียวจะมีเป็นกรล็อกด้านในนี่ก็เป็นสเกิร์ตของทางร้านนะครับ นี่ ตัวใหม่ก็จะมีชายท้ายด้วย ตัวนี้จะมีชายท้ายให้ด้วยนะครับสเกิร์ตตัวใหม่อืมสเกิร์ตตัวใหม่ อ่าแอร์ เป็น เก้าพัน บี ที ยู นะครับแล้วก็ที่ทำที่แขวนแล้วก็ตะแกรงกันกระแทกด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับหัวหัวรถคันนี้เป็นหัว คล้ายๆกับหัวรถบ้านนะครับอ่าแล้วก็จะใส่กระจก พี่เขาบอกว่าเผื่อไม่ได้ ขายของอยากจะไปแคมปิ้งนะครับก็สามารถ ขึ้นไป เอาฟูกเอาที่นอนขึ้นไปนอนได้นะครับเพราะว่าความกว้างของรถอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับมาดูหัวแล้วครับคันนี้เราจะมีพี่เขาเอา กระจกกับเก้าอี้มาให้ติดตั้งด้วยนะครับเดี๋ยวรอพี่เข้ามาเดี๋ยวเราจะยกขึ้นรถอ่า คันนี้ป้ายแดงนะฮะมาจากสกลนคร มาแล้วเรามาดูรอบๆกัน สาย ฝั่งนี้ก็มีกระจกสายนี่ผมจะให้เป็น สามคูณสามคูณสามคูณสองจุดห้านะสายใหญ่รองรับแอร์ได้นะครับมีปลั๊ก power สิบหกแอมป์อยู่ตรงนี้นะครับเสียบปลั๊ก สเกิร์ตอยู่ตรงนี้ช่องจะมีช่อง อ่า เติมน้ำมันตอนเปิด อ่าก็เกาะ เกาะซ้ายเกาะขวา เกาะขวาเกาะซ้ายนี่เลย เกาะ แล้วจะมีมือจับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวโช้คก็จะพาดันขึ้นไป นะครับ ด้านใน ด้านในคันนี้ผมจะใส่เป็นอะคริลิกแผ่นแผ่นเต็มนะครับ อะคริลิกเพราะว่าลูกค้าบอกว่าพี่กลัวกระจกมันแตกแล้วก็เลยเปลี่ยนใส่เป็นกระจกไอใส่เป็นอะคริลิกให้ด้านล่าง ด้านล่างของตัวบานนี้จะเป็นบานเลื่อนนะครับ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นบานเลื่อน ด้านล่างฝั่งนี้จะเป็นบานเลื่อน บานเลื่อนยาวทั้งสองบานเผื่อจะมีลูกค้าจะยื่นของนั่งคุยกันได้อ่ามาดูบานท้ายครับมาดูบานท้าย บานท้าย บานท้ายตัวนี้ก็จะเป็นประตู บานสวิงออกมา อ่า บานบนบานนี้ ก็จะเป็นประตูบานผลักแล้วผมก็จะใส่อะคริลิกให้เพื่อจะได้มองเห็นก็จะมีสเลดสองตัวเพื่อกัน ขโมยด้วยนะครับก็เปิดขึ้นมาเลยถ้าถ้าส่วนมากถ้ากรณีปิดเราก็ต้อง กรณีไม่มีไฟเขาถึงจะเปิดถ้ากรณีปิดก็จะอยู่งี้เพราะแอร์จะไม่ออกอ่าตัวบาน ตัวบานท้าย พี่เขาบอกว่าช่างบอมเผื่อ อ่า เราไปตามตลาด จะให้มีคนนั่ง พี่อยากให้คนมานั่งรอพี่อยากจะขายผลิตภัณฑ์ขาย ขายของได้ด้วยก็ทำเป็นโต๊ะนะครับแล้วก็ด้านใน ด้านในตัวนี้ เราจะมีเป็นบานเลื่อนนะครับจะมีเป็นบานเลื่อนใส บานเลื่อนตัวนี้จะเป็นกระจกรถยนต์เออเป็นกระจกนะครับเป็นกระจกบ้านนี่เราเป็นบานเลื่อน ด้านบนก็เป็นช่องกว้างมากเลยครับนี่มีไฟข้างในด้วย อ่าตัวนี้ ตัวนี้บานเปิดตัวนี้จะเป็นบานเปิดแบบเปิดยกนะครับ บานเปิดยกก็ล็อกอ่าล็อก คันนี้ ติดมิเตอร์ด้วยนะครับสิบห้าแอมป์แล้วก็เบรกเกอร์นะครับพร้อมสวิตช์นี่รีโมทแอร์อยู่นี่ตัวนี้เป็นแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับเป็นของเซ็นทรัลลูกค้านะครับบานเลื่อน ก็จะอยู่แบบนี้อ่า พี่เขาก็จะเอาโต๊ะมาตั้งแล้วก็กระจกก็จะเปิดอยู่ตรงนี้ ถ้าจะเปิดบานนี้เราก็จะมีตัวล็อกด้านใน อ่า ตัวคลายล็อกด้านในตัวนี้ที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับ ก็เก็บงานเรียบร้อยบานนี้กรณีที่เราไม่มีไฟเราก็สามารถเปิดจากด้านนอกได้ อ่า เปิดจากด้านนอก เปิดจากด้านนอก ก็จะเป็นบานเปิดขึ้นอย่างนี้ นี่นะครับ ตัวบานเปิดเราจะไปขาย ขายของไปแคมปิ้งก็ได้หมดนะครับก็ รอพี่เขามาติดตั้งตัวเก้าอี้แล้วก็กระจกก็พร้อมส่งงานครับขอบคุณลูกค้ามากครับที่ไว้ใจให้ร้านช่างบอมออโต้ทรัค ได้ ทำงานขอบคุณสำหรับร้านตัดผม คันนี้นะฮะไปแถวสกลนครก็ฝากด้วยนะครับค้าขายร่ำรวยครับสวัสดีครับ